ก่อนอื่นแอดต้องขอนำลุคฮาโลวีนของน้องลิซ่ากลับมาพูดอีกครั้ง เพราะล่าสุด Instagram ของนิตยสาร Harper's BAZAAR Malaysia โพสต์ภาพน้องลิซ่าในลุค Golden Woman จากซีรีส์ Love, Death and Robots พร้อมข้อความที่อยู่บนภาพน้องว่า The Best Celebrity Halloween Costumes ซึ่งหมายความว่า Harper's BAZAAR Malaysia เขาจัดให้น้องลิซ่าเป็นหนึ่งในคนดังที่ชนะฮาโลวีนปีนี้ไปเลย คือพูดง่ายๆว่าถ้ามีรางวัล Best Dressed Halloween สองพันยี่สิบห้า น้องลิซ่าคว้าถ้วยแน่ เพราะลุคนี้มันทั้งสวย ลึกลับและอลังการแบบที่ไม่มีใครกล้าแตะ ส่วนนิตยสาร Her World Indonesia ถึงกับออกมาโพสต์บน ไอ จี พูดถึงเหล่าคนดังจากทั่วโลกที่จัดเต็มสุดๆสำหรับ Halloween สองพันยี่สิบห้า และแน่นอนว่ามีชื่อของน้องลิซ่าอยู่ในลิสต์นั้นด้วย Her World Indonesia เขาเรียงรายชื่อมาเลยค่ะ ตั้งแต่ Heidi Klum ลิซ่า ใบเฟิร์นพิมชนก ไปจนถึงดีว่าสาวของอินโดนีเซียอานยาเจราดิน แต่ละคนขนลุกสุดอลังการมาสู้กันแบบไม่มีใครยอมใครเลยจริงๆ แอดว่าลุค Golden Woman ที่น้องเลือกนี่ฉลาดมากนะ เพราะมันทั้งมีความอาร์ต มีคอนเซปต์ ซึ่งแฟนๆ ทั่วโลกรู้จักกันอยู่แล้ว พอเอามาเป็นแรงบันดาลใจในการแต่งตัวเป็นฮาโลวีน มันเลยออกมาดูแพงและแตกต่างจากใครทั้งหมด และแน่นอนความเป็นลิซ่า คือน้องไม่ได้แค่แต่งตาม แต่น้องตีความใหม่ให้ออกมาในสไตล์ของตัวเอง ทองทั้งตัวแต่ไม่ดูหลุดธีมแฟชั่นเลย แถมยังถ่ายทอดความเป็นศิลปินระดับโลกได้แบบไม่ต้องพูดเยอะ เห็นแค่ภาพก็รู้ว่า นี่แหละลิซ่า แฟนๆ ทั้งไทยทั้งต่างประเทศก็พากันคอมเมนต์รัวๆใต้โพสต์ Harper's BAZAAR ว่า Lisa is so iconic หรือ Lisa my queen ซึ่งแอดเห็นด้วยทุกคำค่ะ เพราะไม่มีใครจะทั้งเท่ทั้งหรู ทั้งแฟชั่นจ๋าได้เท่าน้องอีกแล้ว ปีนี้ Queen Lisa คือชนะทุกเทศกาลจริงๆ และแอดบอกเลยว่าลุค Golden Woman ของน้องลิซ่ามันยังปังไม่หยุดนะจ๊ะ แม้แต่ดาราฮอลลีวูดตัวแม่อย่าง Priyanka Chopra ยังทนไม่ไหวต้องเข้ามากดไลค์และยังได้คอมเมนต์ลุคเกาะทองด้วยอีโมจิไฟลุกด้วยนะ โอ้ยแอนเห็นแล้วยังอดยิ้มไม่ได้เลยอะ่ะ เพราะลุคนี้ของน้องทำให้คนดังเข้ามากดไลค์อย่างมากมาย รวมถึง Priyanka ซึ่งเธอเป็นทั้งนักแสดงระดับโลก นางงามจักรวาล และภรรยาของนิกโจนาส แห่ง Jonas Brothers ยังออกมาแสดงความปลื้มขนาดนี้ แปลว่าพลังความสวยอลังระดับเทพีทองคำของน้องลิซ่า มันพุ่งแรงจนข้ามทวีปไปแล้วจริงๆ แอดว่าลุคนี้ของลิซ่ามันไม่ใช่แค่แฟชั่นวันฮาโลวีนธรรมดา แต่คือ statement ที่ประกาศให้โลกรู้ว่าน้องคือศิลปินระดับโลกที่มีอิทธิพลทั้งในวงการเพลงและแฟชั่นแบบของจริง เพราะชุดนี้ไม่ได้แค่เปล่งประกายทอง แต่ยังสื่อถึงความมั่นใจ ความกล้าและความเหนือระดับที่น้องลิซ่ามีมาโดยตลอด และเมื่อเห็น Priyanka เข้ามาจอยด้วยแบบนี้ แอดว่ามันคือโมเมนต์ Queen meets Queen ของแท้เลยล่ะ ฝั่งหนึ่งคือราชินีแห่งบอลิวูด ส่วนอีกฝั่งคือราชินีแห่ง iconic แล้วทั้งสองยังมาเชื่อมกันผ่านลุคสุดหรูนี้อีก โอ้ยแอดขอเรียกว่านี่คือฮาโลวีนแห่งจักรวาลทองคำเลยค่ะ แอดบอกเลย ทุกครั้งที่น้องลิซ่าปล่อยลุคออกมาไม่เคยมีคำว่าเบา ทุกครั้งคือไวรัล และครั้งนี้ยิ่งยืนยันว่าน้องอยู่ในจุดที่ไม่ต้องพูดเยอะ แต่คนระดับโลกยังต้องมาคอมเมนต์เอง